สำหรับช่วงนี้เข้มมณฑลคนหล่อจะพาทุกคนไปเจอเจอกับผู้หญิงที่สวยสวยนั่นก็คือท่านประธานคนสวยดรรัชนีมหานิยม ผู้บริหารของบริษัท PNK ไปดูสิครับว่าวันนี้ผู้บริหารของบริษัท PNK จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวที่จังหวัดอะไรมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากติดตามได้ใน PNK ช่วงนี้เลย
P N K Global twenty-four.
พี เอ็นเค
พี เอ็น เคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมบัณฑิตดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับในรายการเกษตรสนามเป้านะครับในช่วงท่องเที่ยว ทุกวันอาทิตย์เช้าๆแบบนี้หกโมงครึ่งคราวก่อนเราอยู่ที่จันทบุรี
ใช่ค่ะ อ๋อ
ก็เลยกระเถิบมาอีกนิดนึง
มาตราด
มาตราด
อ่า
ระหว่างทางที่จากจันทบุรีมาถึงตราดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีวัดที่นะเราก็มาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลก่อน
โอ
นะครับเพราะว่าเส้นทางเนี้ยจะต้องไปตราดก็เป็นเส้นเมนนี่แหละถนนนะครับอ่าก็จะเจอวัดมัชฌิมวัน
้ อ๋อค่ะ ก็คือว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่
นี่ไงข้างหลังเนี่ย
ตั้งตั้งงานเลย
ใช่
แล้วก็สวยงาม
หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่อะคะอ๋อสาธุ
ครับ ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของความศรัทธาเรื่องของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนที่นี่นะที่มาร่วมกันแล้วก็สร้างวันนี้จะพาไปชมอะไรครับ
ค่ะ วันนี้จะพาไปชมสวนค่ะอาจารย์
อืม
ไหนๆเรามาเที่ยวเนาะ เราทำเชิงเกษตรด้วย
ครับ
สมาชิก พี เอ็น เค ของเราก็คอยต้อนรับอยู่ที่นั่น
มีอยู่ที่นู่นด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมเตรียมท้องไว้ละเดี๋ยวจะไปกินอะไรอร่อยๆในสวนดีกว่า
ค่ะ ใช่เนาะเขาน่าจะมีมังคุดให้เรากินเขาน่าจะมีเงาะทุเรียน
เออ เออทุเรียน
โห นะ
โอเคงั้นไปกันเลยครับ
ค่ะ สวยงามลมเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ ทุกคนล้วนมี
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนปาล์มแล้ว
วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวสวนปาล์ม
ครับครับ
ของพี่น้อง พี เอ็น เค อีกแล้วนะคะ
ใช่มาดูผลผลิตด้วยเพราะปาล์มตอนนี้มันเป็นพืชเศรษฐกิจเนาะ
ค่ะ
ใช้ทำอาหารอะไรเยอะแยะมากมายเลย
อย่างเช่น
มักกะลีนเนยเทียมนะ
อ่า
อ่าขนมคุกกี้ขนมปัง
โอ้โห
และที่ชอบเลยคือไอศครีม
ฮะ
อืม
มีด้วยเหรอ
มีเนี่ยเขาบอกว่ามีอายุตั้งยี่สิบห้าปีเนี่ยปลูกทีเดียวอยู่ได้ยี่สิบห้าปี
อาจารย์นัดใครเอาไว้ที่นี่
โอ้พี่น้องชาว PNK นะครับอืม
อ๋อนัดไว้เรียบร้อยแล้ว
มีสมาชิกใช่แล้วก็ผู้ที่ดูแลที่นี่ด้วย
ค่ะ
คือเราจะบอกว่าที่นี่เป็นสวนของเขาก็ไม่ใช่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นพื้นที่ของใคร
เดี๋ยวเขาจะยิงเราซะก่อนเนาะ มาอะไรกันก็ไม่รู้สองคนนี่ไปงั้นเดี๋ยวไป
ไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางนะไปไปไป
ไปหาเจ้าที่ดีกว่าค่ะ
ไปไป แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่น้อยนะครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ๋อ
ค่
น้อย สวัสดี
สวัสดีค่
ะสวัสดีค่
ครับ อ่าแนะนำตัวกับ
ะแล้วก็สวัสดี
ะ
ผู้ชมหน่อยครับ
ทีมงานด้วย
ค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ที่หมู่สาม บ้านศรีบัวทอง ตำบลวังตะเคียน อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดค่ะ
อืม
ครับ พี่น้อยเป็นใครมาดูแลมาเกี่ยวข้องอะไรกับพื้นที่ตรงนี้
อืม
เป็นประธานกองทุนในหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ให้เป็นตัวแทนดูแลพื้นที่สวนสาธารณะของหมู่บ้านเนี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเป็นพื้นที่ที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
แล้วยังไงฮะเขาเรียกเป็นกองทุนเหรอ
เป็นกองทุนค่ะ
อืม
กองทุนหมู่บ้าน
อันนี้เป็นกองทุนของกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ค่ะ
สัจจะสะสมทรัพย์นี่เราเป็นชื่อกองทุนที่เราตั้งกันขึ้นมาเอง
อ๋อ
มันเป็นกองทุนของที่มีพระอาจารย์สุบินจากวัดไผ่ล้อมจังหวัดตราดค่ะ มาก่อตั้งค่ะ
อ๋
ค่ะแล้วก็
อืม
อ
ก็ได้ไอเดียจากท่านว่าถ้ามีพื้นที่สาธารณประโยชน์เนี่ย
ครับ
เอามาทำเป็นกองทุนเพื่อที่จะได้เงินเอาไปจัดสรรดูแลชาวบ้านค่ะ
อ๋อ
อืม เราก็เลยเอามาปลูก
เราก็ คือได้ไอเดียเลย
ได้
โห
แล้วคนที่จะเข้าโครงการนี้เป็นใครได้บ้าง
ทุกคนในหมู่บ้านตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งอายุ เก้าสิบ ปีไปเลย
อา
อ่า
ค่ะ
ก็คือต้องทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่ อา
ใช่ค่ะ ต้องเป็นคนของหมู่สามเท่านั้นนะคะ
ครับ
อ๋อมี
หมู่บ้านนี้มีประชากรอยู่ทั้งหมด สี่ร้อย สี่ร้อย น่าจะ สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบคน
รวมทั้งเด็กน้อยด้วย
รวมหมดเลยค่ะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
ของหมู่บ้านก็จะมีปาล์มกับยางค่ะ
อ๋อ มียาง
ค่ะ
ค่ะมี
ด้วย
มีมียางด้วย
ยางด้วยแล้วก็มีปาล์มด้วยค่ะ
เป็นส่วนผสมอืม
อ่า กี่ไร่เอ่ยทั้งหมด
อยู่ตรงนี้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ
ว้าว
ร้อยห้าสิบไร่
ปีหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
เยอะนะ
ก็ปาล์มนี่ปีหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองแสนกว่าบาท
สองแสนกว่าบาทเลย
ค่ะ
กำไรต่อป
ก็อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ี
ครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่ยังไม่ได้มาใช้ปุ๋ยเรา
อา
ค่ะ
เป็นยังไง
ผลผลิตไม่ดีอย่างนี้จริงไหมจริงไหมประธาน
มันก็ จริงจริงค่ะ รอบนึงจะตัดอยู่ได้อยู่ แปดพัน หรือ ห้าพัน นะคะ ต่อครั้ง
ต่อครั้ง
อ
ต่อครั้งก็คือเดือนหนึ่งเราจะตัดอยู่แค่อยู่สองครั้ง
ืม อืม
ครั้งหนึ่งก็จะได้ ห้าพัน บ้างแปดพัน
อะฮะ
บ้างนะคะ
อา
ค่ะ
แต่หลังจากที่เรารู้จักปุ๋ยปลาวาฬเราก็เลยเอามาใส่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วตัดรอบหนึ่งหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
อา
รอบที่สองหมื่นกว่าบาท เดือนหนึ่งก็จะอยู่ที่
ค่ะ
สองหมื่นถึงสองหมื่นห้า
ค่ะ
ค่ะ
เท่าตัวขึ้นไป
อ๋อ
เท่าตัวค่ะ
เลยอืม ความแตกต่างก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไงบ้าง เรื่องของใบ เรื่องของผล เรื่องของดอกอะไรพวกเนี้ย
ตอน ตอนที่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเนี่ย ใบ ใบเขาจะออกเหลืองๆ
ครับ
อ่า
เหลืองๆซีดๆนะคะ
ครับ
พอพอหลังจากที่เราเริ่มเอามาใช้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ปีแรกๆก็ยัง ยังเหลืองอยู่เนาะ
อืม
ก็ยังไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ
อืม
แต่ปีสองเนี่ย พอ พอปีเข้าปีสองเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าเออมันเขียวชอุ่มขึ้นนะคะ
อ๋อใบเขียวขึ้น
ตอนแรกก่อนจะใช้นี่มันแห้งแห้งแห้ง
เออ มันแห้งลักษณะนู้นเลยอะค่ะ
ใบมันแห้ง
ค่ะ
อ๋อ
หมดเลย
ค่ะค่ะ
แห้ง
ภาพด้านหลัง
ผลผลิตเนี่ยรู้สึกว่าคือออกเยอะรอบต้นเลยอะปกติก็
ค่ะ
อ๋อ
จะมีแค่ตรงนี้กระปุกตรงนี้กระปุกใช่ค่ะ
พวงหนึ่งสองพวงอ๋อเขาเรียกกระปุกเหรอ
ค่ะ
ใช่เขาเรียกกระปุกทลายทลายกันเหมือนกัน
อ๋อผมไปเรียกเป็นพวงอ๋อทลาย
อืม แล้วลูกอย่างนี้เขาเก็บได้ยัง
ยังค่ะต้องต้องรอให้มันเหมือนแดงๆหน่อย
ต้องใหญ่กว่านี้ ค่ะแล้วประธานเคนจะพาไปไหนอีก
เดี๋ยวจะพาไปดูสวนพี่น้อง PNK ของของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ใช้กับสวนมังคุดทุเรียนลองกองลำไยนะเป็นส่วน
ว้าว
อ๋อ
ผสม
ค่ะ
นะอยู่หมู่ห้าเงาะ
อิ่มแน่เลยเรา
อิ่มนั่นเลยกำลัง
ครับ
เราเตรียมอิ่มแน่เลย
บอกอิ่มแน่เลย อันนี้จะมากินก็กินไม่ได้อืมเพราะมัน
ครับ
โอ้ใช่ลืม
เป็นฟาร์ม
ครับ
ไปอาจารย์อิ่มที่นั่นแน่นอนพวกเราเดี๋ยวตามตามไปเลยท่านผู้ชม
ครับ
ครับลองเย็นครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สวนของ
ป๋าวาฮับมะตัง
มาตั้งครับ
ครับสวัสดีครับป๋า
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ปลูกสวนอะไรบ้างครับ
มีทุเรียนมีมังคุดของของเงาะ
อืม
อ๋อ
สี่อย่าง
วันนี้เราจะกะมากิน
ออกยัง
สี่อย่างนี้
ออกยังออกยัง
ได้ไหมป๋า
กำลังออกกำลังออก
กำลังออกแสดงว่า
กำลังออกแต่ยังไม่เป็นลูก
อดอีกแล้วใช่ไหม
อดอีกแล้ว
อดนี่ไงท่านผู้ชมโอ้โห
เนี่ย
ครับ
เป็นเกสรออกเป็นดอกแล้วเป็นหมวกแล้ว
เป็นดอกแล้ว
เป็นหมวกแล้วก็เป็นลูกแล้วเนี่ยพวกนี้
หมดแล้ว
อ่า
ไม่หล่นแล้วใช่ไหมคะ
ไม่หล่นแล้ว
โอ้โหแล้วกิ่งอย่างเงี้ยรับไหวแล้วเนี่ย
ไหว
เต็มไปหมดเลยไหวป๋าบอกไหว
ไหวเหนียว เหนียว
ไหว
ไม่เก็บออกด้วย
เหนียวเหนียวแกงไอ้จริง
ครับ
เหนียวเนาะ
เหนียว
สวนอื่นยังไม่ออกนะละแวกนี้สวนอื่นยังไม่ออกเลยมีแต่สวนของวาฮับนะ
ครับ
ค่ะ
ที่ใช้ปุ๋ยของบริษัท PNK
ครับ พี เอ็น เค ที่นี่เป็นยังไงครับเห็นบอกออกออกเยอะมากขึ้นกว่าเดิมแยะเลย
แต่เราก็ฉีดบ่อยหน่อย
อ๋อฉีดบ่อยหน่อย
ฉีดบ่อยฉีดยังไงฉีดบ่อย
อาทิตย์กว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ก็ฉีดที
อาทิตย์กว่า
อ๋ออาทิตย์กว่า
อาทิตย์ละ
ๆฉีดอาหาร
ก็ฉีด
ฉีดที
เสริมพืช พี เอ็นเค
ทำเพื่อเท
สูตรหนึ่ง
อ่
งแค่สุดหนึ่ง
สูตรสองนั่นเองนะครับ
าครับเห็นบอกว่ามันไม่ออกแค่ดอกเดียวมันจะออกเป็นลักษณะไฟเลี้ยวด้วย
สุดสอง
ดอกหนึ่งติดสองลูกสามลูกอย่างเงี้ย
ปกติเนี่ยหนึ่งกิ่งมันจะออกหนึ่งดอก
ค่ะ อ่า
แต่อันนี้คือหนึ่งกิ่งออกสี่ถึงห้าดอกอ่าเนี่ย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 อย่างนี้ก็ออกเนี่ยสองแล้วอืม้
โอ้ โอ
ปุ๋ยมีน้อย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ใช้ของพี
ทีแรกทีแรก
เอ็นเค
ใช่ครับประทับใจไหมฮะ
น่าจะคิด ประทับใจครับ
ประทับใจมากเนาะแล้วก็ครอบครัวก็รู้สึกประทับ
อืม
ใจประทับใจ
ใจ ก็มีความหวังนะว่าปีนี้จะต้องรวย
มีความหวัง
อืม และตอนนี้เราก็มาถึงต้นคิงคอง
ลองกอง
อ๋อลองกอง
ลองกอง
อาจารย์ <laughs> เหมือนเหมือนกิงคองตรงไหนป๋าประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจมันมันออกเร็ว
ออก
มันออก
ออกเร็ว
เร็ว
เร็ว โ
จะออกหลัง
โครงการนี้ออก
ห
ทุเรียน
หลังทุเรียนแต่
ลองลอง
แต่อันนี้ออกพร้อมทุเรียนเลย
ปีนี้ ออกพร้อมกันเลย
ครับ
อ๋ออันนี้เหรอคือพวงลองกองที่เขาขายกันเป็น
เป็นดอก
นั่นแหละ
พวงๆเนี่ยนะ
ครับ
ช่อหนึ่งที่ถ้ามันโตแล้วจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับน้ำหนัก
เจ็ดแปดขีดเลย
เจ็ดแปดขีด
เจ็ดแปดขีดเลย
ถ้ายาวๆก็จะร่มโลแหละ
โอ
นะแต่ท่านใช้ปุ๋ยพี
แล้ว
เอ็น เค
้
อาจจะเป็นโลก็ได้เนาะ
ประหยัดต้นทุนกว่า
แต่อย่าประหยัดแล้วก็พอแล้วมันเป็นดอกแล้วก็ ลดมาอีกเหลือห้าสิบพอ
ครับ
โอ้ป๋าใช้เยอะๆหน่อยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวหนูไม่รวยด้วย <laughs> พี
<laughs>
เอ็น เค
ครับ
นะ
โอ้ฉีดทิ้งยี่สิบถังเนี่ย
ยี่สิบถังนะถังสองร้อยลิตรนะ
อืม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 
เออ
ถิ่นนี้คือควานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถาน วัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทย
โอ้โห
บันทึก
สมาชิกเพียบเลย
ใช่ของ
ครับ
พี เอ็น เค ทั้งนั้น
<laughs> ครับ
ใช่ครับ
เลยของ
ผมแล้วปกติป๋านอกจากให้อาหารพืชแล้วเนี่ยอาหารเสริมพืช
ค่ะ
อาหารเสริมคนป๋าทานไหม
ทานทานครับ
ของพี
ทานอะไรบ้าง
เอ็น เค
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟแล้วก็สารสกัดอาหารเสริมด้วย
กาแฟ
อาหารเสริมทุกอย่างแหละ
ป๋ารู้ไหมว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยกาแฟเนี่ยตัวพระเอกของเราคือสารสกัดอะไร
ใบคูคาว
ใบ
ใบพลูคาว
พลูคาวโอ้โหนี่ของจริงเลย
นะ รู้เลยเห็นไหม
แล้วกินตลอดเลยใช่ไหม
กินตลอดเลย
อร่อยไหมอร่อยไหม
ทานทานกี่วันละกี่ซองป๋า
วันละสองวันละสามอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โ
โอ้วัน
วัน
ห
ละสองวันละสามเลย
ละสองวันละสามนะครับ
กินแล้วมัน
มั่นใจใน พี เอ็น เค ด้วยเนาะ
ครับ
กินแล้วมันกระปรี้กระเปร่าใช่ไหม
ทานแล้วมีแรงทำสวน
ใช่
นะ
วันนี้เราก็ไปมานะสองสวน
ใช่ค่ะ
นะ สวนแรกคือสวนปาล์ม
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วสวนที่สองเป็นสวนผสมของป๋านี่
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่จะลาท่านผู้ชมไปเฉยๆไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ต้องแจกของวันนี้แจกกาแฟสองรางวัลนะครับ
ค่ะคำถามมีอยู่ว่า ส่วนผสมในกาแฟของเราเนี่ย มี
สารสกัดของอะไร
สารสกัดผักอะไรอยู่ในกาแฟ
คำตอบที่หนึ่งครับ
ใบชะพูครับ
ใบชะพูเอู้ยคุณคุณนะ
ใบชะพล อ๋อนะอ่ะคำตอบที่สองครับ
ใช่ป๋า
ใบโคขาว
ใบพลู
ใบพลูค
ภูข้าว
ข้าวเอออันนี้ก็น่าสนนะอ่ะเดี๋ยวทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งครับ
าว ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับกาแฟ PNK นะครับมีสารสกัดอะไรที่ผสมอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อหนึ่งคือใบ
ใบชะพู
ครับและ
ใบโคขาว
รีบตอบมาทาง Facebook ที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะครับเรารับไปเลยกาแฟสองรางวัลนะครับเวลาหมดหมดเวลาเราจะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการเกษตรสนามเป้าช่วงท่องเที่ยว
ใช่ค่ะทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ทุกวัน ครับเวลา
เวลาหกโมงครึ่งตอนเช้าๆเลยค่ะ
ครับวันนี้พวกเรา PNK ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พี เอ็นเคสวัสดีค่ะเย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้้